ตอนนี้นะครับ ผมแสบตาครับเพราะว่าตอนนั้นมันรู้สึกแบบคันๆตา ผมก็เลยไป เกามัน ผมก็เลยขยี้ตาครับ
ตอนนี้นะคะ ถ้าเด็กนะคะ <laughs> เป็นลักษณะเป่าเนาะ เช่นบางคนโดนขี้ฝุ่นหรือเป็นภูมิแพ้แล้วคันๆเงืองเคืองตาแล้วขยี้นะบางคนจะรู้สึกตาบวมๆเยื่อเยื่อบุตาขาวก็จะเริ่มแบบ แบบว่ามีเหมือนอารมณ์แบบเป็นวุ้นๆอยู่นะคะ แต่ว่าไม่ได้ขี้ตาเปลี่ยนสีเขียวเหลือง หรือว่าตาแดงก่ำเหมือนติดเชื้อเนาะ เราจะใช้ยาหยอดตาที่ชื่อว่าเกี่ยวกับเรื่องภูมิแพ้ ให้สังเกตดูมันจะมีแอนทาโซลีนไฮโดรคลอไรด์เนาะ เป็นเหมือนยาแก้แพ้อะวิธีหยอดออกมานี่ อ่ะให้ลูกเงยหน้าขึ้น เงยหน้าขึ้นนะคะ เงยหน้าขึ้นนะคะ ดึงตรงกระพุ้งตาล่างเนาะ ตรงกระพุ้งตาล่างนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวจะได้เห็นเห็นอ่ะหันมา เงยหน้าขึ้น ดึงกระพุ้งตาล่าง <laughs> หยุดเหรอ เราจะดึงกระพุ้งตาล่างของลูกมานะ อ่ากระพุ้งตาล่างนะคะ แล้วก็หยอดตรงกระพุ้งตาล่างอ่ะแล้วอย่าเพิ่งแล้วเพิ่งรีบหลับตา โอ้ยแป๊บนึงแป๊บนึง
ขอเจอข้างนี้ค่ะ
<laughs> หายใจข้างหนึ่งนะ
เรียกค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะก่อนนะ ค่อยๆหลับตาเนาะ อย่าเพิ่งก้มนะคะ แล้วก็ดึงอีกข้างหนึ่งมาโทษนะคะ อ่ะหยอดตรงกระพุ้งตาล่าง <laughs> เอาอย่าให้ปลายหลอดเนาะโดนพวกขนตาเปลือกตา ไม่งั้นเดี๋ยวมีโอกาสติดเชื้อ อ่ะให้ลืมตาแป๊บหนึ่ง ไม่ต้องอ้าปาก <laughs> แล้วค่อยๆหลับตา อ่ะหลับตานะ ไม่ไม่ได้แสบหรือว่าขมคอเนาะ แสบไหมขมคอไหม
มาถึง
รู้สึกแสบตาไหม แสบอ๋อแสบแสบนิดหน่อยเนาะ โอเค แต่ถ้าเกิดว่ามันยังไม่ทุเลานะคะ กินยาแก้แพ้เพิ่มได้นะคะ โอเคนะ งั้นรอแป๊บนึงนะคะ ไปละ บ๊ายบาย